ที่เคยมาก่อน รอยคีนจวก ซาลาห์ทำพฤติกรรมไม่เหมาะ หลังถูกเปลี่ยนตัวออก รอยคีน ตำนานกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกโรงวิจารณ์โมฮัมเหม็ด ซาลาห์แนวรุกของลิเวอร์พูล ว่าแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ตอนถูกเปลี่ยนตัวออก แนวรุกทีมชาติอียิปต์แสดงอาการไม่พอใจ ตอนโดนเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลังของเกมพรีเมียร์ลีก ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับเชลซี หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซาลาห์อดทำสถิติเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาล แปด ปีติดต่อกันอย่างน่าเสียดาย เขาเกือบทำประตูได้ในช่วงครึ่งแรก แต่ถูก วี เอ อาร์ ริบคืน เพราะเป็นจังหวะล้ำหน้า ผมคิดว่ามันก็ดี ถ้านักเตะออกมาด้วยท่าทางแบบนั้น แต่อย่าทำแบบนี้บนม้านั่งสำรอง คุณเห็นไหมว่าเขาชูแขนขึ้นอยู่นอกสนาม เขาแค่ควรนั่งลงแล้วหุบปากซะ คีนกล่าว คุณต้องยอมรับมัน คุณอาจอารมณ์เสียได้ไม่เป็นไร แต่อย่ายืดเยื้อ ผมเคยเห็นผู้เล่นที่ดีกว่าซาลาห์หลายคนถูกเปลี่ยนตัวออก และพวกเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกคำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ